เรื่องผีผี เรื่องอสรพิษดำ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 29 ตอน นางงูผีที่น่ากลัว อะไรเนี่ย คราบงู อังคณากระโดดตัวลอยขึ้น แล้วไปยืนอยู่บนก้อนหิน ด้วยเนื้อตัวสั่นเทา เท้าทั้งสองข้าง ขยับเร่าๆ แล้วหวีดร้องออกมาอีกครั้ง เมื่อคราบงูสองชิ้น ปลิวมาปะทะที่เท้า นับว่าเป็นเรื่องที่แปลก ภายในถ้ำไม่มีลม แต่คราบงูกลับปลิวได้ ไม่เพียงแต่อังคณาเท่านั้น ที่กรีดร้องด้วยความกลัว ทิพรดาด้วยเช่นกัน เธอถอยหลังกรูด เมื่อเท้าเหยียบลงไปที่คราบงูกองใหญ่ จึงรีบชักเท้ากลับทันที หญิงสาวถอยหลังโดยเร็ว ดวงตาเบิกกว้าง ต่อสิ่งที่น่าขยะแขยง แต่แล้วกลับเสียหลักล้มลง ร่างหงายลงไปทับอะไรบางอย่าง แรกทีเดียว คิดว่าเป็นหิน ทว่าความลื่นเรียบและไม่มีมุมแหลม จึงสะดุดใจอย่างจัง ไฟฉายในมือสาดแสงส่องนำทางลงไป ทันทีที่สายตาปะทะกับสิ่งที่เห็นเท่านั้น หญิงสาวหวีดร้องออกมาสุดเสียง กระดูกคน เสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดังก้องสะท้อนไปมา ทุกคนส่องไฟฉายมายังจุดเดียวกัน ต่างผงะต่อกระดูกมนุษย์กองมหึมา ความรู้สึกของทุกคนเหมือนกัน นั้นก็คือเย็นยะเยือก ราวกับเลือดจับตัวเป็นก้อน อาชันได้สติก่อนใคร จึงดึงมือทิพรดาลุกขึ้นจากกองกระดูกที่น่าสยดสยอง หญิงสาวโผกอดแขนเพื่อนแฟนเอาไว้ แล้วร้องไห้จนตัวสั่น เธอหวาดกลัวต่อสิ่งที่พบเห็น พวกเราต้องระวังตัว ถ้ำนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลซะแล้ว ใช่แล้วพานทอง จะต้องมีสัตว์ร้ายกินคนแน่ๆ ไม่อย่างนั้นกระดูกคงไม่กองเป็นภูเขาเหล่ากาอย่างนี้หรอกนะ แล้วยังคราบงูพวกนั้นอีก มันเยอะเกินไป ถ้ำงูหรือเปล่าก็ไม่รู้ ป่าไม้วัดกล่าวพาง สาดส่องแสงไฟฉาย ไปตามซอกมุมต่างๆของถ้ำ จู่ๆกลิ่นคลาวเลือดคละคลุ้ง ลอยออกมาจากส่วนด้านใน ทุกคนต่างเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับความน่ากลัว สองสาวผวาจับมือกันแน่น โดยมีบรรเจิดกับลูกน้องทั้งสองคนคอยคุ้มครอง อรุณกลัวว่าทุกคนจะได้รับอันตราย ทำท่าจะก้าวออกมาจากถ้ำ เท้าของเขาสะดุดกับอะไรบางอย่าง ไฟฉายในมือสาดส่องลงไป ทันทีที่เห็นสิ่งนั้น ชายสูงวัยใจหายวาบ สิ้นเรี่ยวแรงที่จะทรงกาย เขาส่วนเซเล็กน้อย และร้องเรียกชื่ออาชัน ด้วยเสียงที่แหบโหย อาชัน ทางนี้ มีอะไรหรือครับ ชายหนุ่มเดินเข้ามาหาด้วยความสงสัย เมื่อเห็นกล้องถ่ายรูปที่อรุณถือเอาไว้ในมือ พลันแข้งขาอ่อนแรง น้ำตาคลอ หวั่นเกรงเพื่อนรักคงตกอยู่ในอันตราย ทิพรดาเช่นกัน ปรีเข้ามาคว้ากล้องแล้วถือเอาไว้เอง จากนั้นร่างบางทรุดลงไปนั่งบนก้อนหิน และร้องไห้ด้วยความเสียใจ เธอคิดว่าคนรักคงสิ้นชีวิตแล้ว อรัญ อรัญธรรม คุณเป็นอะไรไปคะ กล้องของคุณทำไมถึงตกอยู่ตรงนี้คะ คุณทิพย์ ฉันคิดว่าคุณอรัญคงไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เราจะต้องมีหวังนะคะ อังคณา ขอบใจมากนะที่ให้กำลังใจฉัน แต่สิ่งที่เห็นมันคืออะไรกันแน่ กล้องของเขาตกอยู่ตรงนี้ แล้วตัวของเขาล่ะ จะอยู่ที่ไหน จากที่คิดว่าจะเข้มแข็ง กล้าบุกป่าฝ่าดงตามหาคนรัก กระทั่งตามมาจนถูกทาง แค่เพียงเห็นกล้องถ่ายรูปของเขาตกอยู่ที่พื้นเท่านั้น พลังที่มีพลันสูญสลายหายไป คงอยู่ในถ้ำนี่แหละครับ ผู้ใหญ่บุญเลิศพูดเสียงดังฟังชัด สายตาคมกริบ กวาดมองไปรอบๆถ้ำอีกครั้ง อวัยวะทุกส่วนตื่นตัว เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด ต่อให้น่ากลัวแค่ไหน เขาไม่คลามเกรงแต่อย่างใด เมื่อปลายตามองไปทางด้านหลังของป่าไม้สุชาติ ซึ่งเป็นผนังถ้ำ เขาเห็นอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนขยับตัวไปมา ไฟฉายพลังแรงสูงถูกกลาดไปหาทันที ชายวัยกลางคนอุทานออกมาด้วยความตกใจ ต่อเจ้าอสรพิษร้ายที่เกาะอยู่ตามปุ่มปมของผนังถ้ำ จะมีแต่ส่วนหางที่กำลังตวัดกวัดแกว่งไปมา งู ผมเห็นงูเกาะอยู่ที่ผนังถ้ำครับ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะผู้ใหญ่ นั่นเต็มไปหมดเลย เฮ้ย นี่มันถ้ำงูนี่หว่า ป่าไม้วัดอุทานด้วยความตกใจ เมื่อเห็นงูตัวดำเกาะตามผนังถ้ำเต็มพืชไปหมด บางตัวยืดคอชูหลา ส่งเสียงขู่ดังฟอ เขี้ยวแหลมยาวของมันนั้นสยดสยองในความรู้สึกต่อผู้ที่เห็น อังคณาเกิดอาการตัวสั่น ภายในคอเหนียวหนืด เธอกลัวจนแทบไม่กล้าที่จะขยับตัว คุณทิพย์มันมาจากไหน เมื่อครู่เรายังไม่เห็นมันเลยนะ นั่นสิ ทำไมถึงน่ากลัวอย่างนี้ โอ้เราเข้ามาอยู่ในดงงูแล้วหรือนี่ ไม่เพียงแต่ความกลัวที่จู่โจมเข้าหาอย่างกระทันหัน เธอยังขยะแขยงจนขนลุกไปทั้งตัว เสียงงูที่ขู่สยองเสียจนแทบเป็นบ้า เธอรู้แต่เพียงว่าพยายามจะไม่ให้ความกลัวเข้ามาอยู่เหนือจิตใจ หญิงสาวจะต้องเข้มแข็งเอาไว้ ถ้าหากมีสติอาจจะมีชีวิตรอด ทุกคนระวังตัว งูล้อมเราเอาไว้จนหมดแล้วนะ ผมจะจุดคบไฟ แจกทุกคน งูพวกนี้มันกลัวต่อแสงไฟ ผู้ใหญ่บุญเลิศ บอกให้ทุกคนระวังตัว จากเจ้างูร้าย กระทั่งแสงไฟจ้าถูกจุดขึ้น ไฟสีส้มอมแดงมากด้วยพลังร้อนแรง ถูกชูขึ้นเหนือศีรษะ นำทางในการเดินเข้าไปในถ้ำส่วนข้างใน งูร้ายที่ชูคอเมื่อครู่ ต่างหดหัวแนบนิ่ง ด้วยความกลัวต่อความร้อน พรานทองเป็นผู้นำทาง โดยมีผู้ใหญ่บุญเลิศรั้งท้าย อังคณาหันมามองบิดาด้วยความเป็นห่วง ทุกคนรู้ว่าทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตราย แต่ไม่มีใครหวั่น ภายในถ้ำที่อับชื้น ยังคงคละคลุ้งด้วยกลิ่นเหม็นคาวเลือด อากาศที่มีอยู่เจือจาง แทบหายใจไม่ออก พื้นที่เต็มไปด้วยหินตะปุ่มตะป่ำ ซึ่งโผล่ขึ้นมา ถ้าหากเดินไม่ระวัง อาจจะสะดุดจนล้มหน้าขมำ อีกทั้งเพดานบางแห่งยังเตี้ยต่ำ จนต้องก้มศีรษะลง แต่ก็ต้องคอยระวังงูร้ายที่ยังคงมีอยู่ทุกอนูพื้นที่ ผมคิดว่าคุณอรัญจะต้องอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ครับพานทอง ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน เขาจะต้องปลอดภัย อรัญรอพ่อด้วยนะ พวกเราจะไปช่วย ทุกคนน้ำตาคลอเมื่อรู้ถึงความรักและความห่วงใยที่พ่อมีต่อลูก น้ำเสียงที่สั่นเครือในตอนท้าย ก็รู้ว่าอรุณพยายามควบคุมอารมณ์อย่างสุดความสามารถ ความน่ากลัวจากอสรพิษร้ายที่อยู่รายรอบนั้น ยากที่จะอรัญธรรมจะฝ่าออกมาได้ ไม่แน่ บางทีเขาอาจจะสิ้นชีพไปแล้วก็ได้ แต่ทุกคนก็อยากที่จะเจอเขา แม้ว่าเป็นแค่เพียงร่างที่ไร้วิญญาณก็ตาม ขณะที่ทุกคนกำลังก้าวเดินด้วยความระมัดระวัง อ้วนลูกน้องของบรรเจิด รู้ตัวว่าเหยียบอะไรบางอย่าง ลื่นและสาก มันกำลังดิ้นไปมา ด้วยความตกใจ เขากดเอาไว้จนแน่น และไม่กล้าขยับเท้าออกไป ช่วยด้วย ผมเหยียบอะไรก็ไม่รู้ มันดิ้นใหญ่เลยครับ เสียงร้องด้วยความตกใจสุดขีดดังขึ้น ท่ามกลางความหวาดผวา ต่อบรรยากาศสุดสยอง ทุกคนส่องไฟลงไปที่เท้าของชายผู้มีหนวดเคราเต็มหน้า สิ่งที่เห็นแทบจะทำให้หัวใจตกลงไปที่ตาตุ่ม มันคืองูตัวใหญ่และยาวเกือบ2 วา ส่วนหัวของมันอยู่ใต้ฝ่าเท้าของอ้วนที่กดเอาไว้จนแน่น ลำตัวของมันตวัดไปมาแล้วกวาดฝุ่นในถ้ำขึ้นมาจนฟุ้งกระจาย ใบหน้าที่รกไปด้วยเขาบัดนี้ซีดขาวริมฝีปากสั่นระริกด้วยความกลัวเขายังคงยืนนิ่งไม่กล้าที่จะขยับเท้าออกไปเขากลัวว่ามันจะพุ่งกัดพรานทองกระโจนเข้าไปยืนใกล้ๆและหาทางที่จะเล่นงานเจ้างูร้ายมันกำลังเอาลำตัวตวัดรัดที่ขาของอ้วนท่ามกลางเสียงร้องด้วยความกลัวตั้งสติให้ดีนะไอ้อ้วน มันทำอะไรเองไม่ได้หรอกพี่เจิดแต่มันเป็นงูตัวใหญ่มากเลยนะฉันกลัวช่วยเร็วๆด้วยเถอะจะช็อกตายอยู่แล้วโอ้ยขาไม่มีแรงแล้วก่อนที่ร่างของอ้วนจะล้มลงมาพรานทองตวัดมีดสั้นแล้วฟันฉับลงไปตรงส่วนที่เป็นคอของเจ้างูร้ายทันทีเลือดสีแดงพุ่งกระฉูดสาดกระจายเต็มพื้นและขาชายหนุ่มหยองเพื่อนร่วมทีมจึงรีบดึงมือจากนั้นกระชากเข้าหาตัวเต็มแรง เฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นลมสิวะไม่ไหวข้าหน้ามืดมองอะไรไม่เห็นแล้ว บรรเจิดเข้ามาประคองลูกน้องเอาไว้อีกข้างอังคณาควักยาดมมารออยู่ใต้จมูกจึงช่วยให้อ้วนรู้สึกดีขึ้น ส่วนเจ้างูร้ายมันยังไม่สิ้นฤทธิ์แม้ว่าส่วนหัวขาดออกไปจากตัวมันพยายามที่จะพุ่งไล่งับผู้คนที่ยืนรายล้อมอยู่รอบตัวพรานทองไม่รอช้าพุ่งมีดแหลมปักลงตรงกลางหัวของมันพอดิบพอดีเจ้างูร้ายกระตุกเล็กน้อยและสงบนิ่งไอ้งูบ้าทำเอาขวัญหนีดีฟอหมดเลยป่าไม้สุชาติสบถด้วยความขยะแขยงแต่ไม่วางใจเสียทีเดียวทันทีที่พรานทองดึงมีดขึ้นมาเขายกก้อนหินขนาดเหมาะมือทุ่มลงไปบนหัวของมันแล้วขึ้นไปยืนเหยียบเขาโยมตัวแรงๆหลายครั้งจนแน่ใจว่างูตัวนี้มันไม่สามารถทำร้ายใครได้จึงลงมายืนเคียงข้างกับป่าไม้วัด เราจะต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างหนูทิพย์หนูอังมาอยู่ตรงกลางพวกเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะชายผู้อาวุโสที่สุดเรียกสองสาวให้มาอยู่ตรงกลางคนอื่นๆต่างพากันเดินเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบแต่ก็ระมัดระวังแต่แล้วพรานทองหยุดชะงักเขายกมือขึ้นเป็นเชิงห้ามทุกคนหยุดชะงักและยืนนิ่งไม่กล้ากระดุกกระดิกเพราะเกรงอันตรายที่แฝงอยู่ในความมืดอาชันที่อยู่ใกล้กันมองหน้าผู้ชำนาญไพรด้วยความสงสัยมีอะไรหรือครับพรานทอง ผมได้ยินเสียงเหมือนคนสวดอะไรบางอย่างนะจริงหรืออารันหรือเปล่าอรุณตื่นเต้นขึ้นมาทันทีดวงตาทอประกายวับวาวด้วยความดีใจสุดขีดคิดว่าลูกชายเป็นผู้สวดมนต์แต่แล้วความหวังก็ดับวูบลงเมื่อนายพรานป่าส่ายหน้ากลำแดดไปมาไม่ใช่แต่เป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงมีผู้หญิงอยู่ในถ้ำนี้ด้วยเหรออยู่ไปได้ยังไงงูเต็มไปหมดเนี่ยบรรเจิดอุทานด้วยความตกใจ ก่อนจะแสดงความเห็นว่าถ้ำแห่งนี้ใครเข้ามาก็จะไม่มีชีวิตรอดกลับออกไปภายนอกเพราะเต็มไปด้วยงูที่มีพิษร้ายแรง อังคณาครุ่นคิดและทบทวนเรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามาตัวเธอสั่นสะท้านมือเท้าเย็นเฉียบผู้หญิงกับงูร้ายมักจะพบเห็นอยู่ด้วยกันบ่อยๆเธอจับมือทิพรดาเอาไว้จนแน่นแล้วจิกปลายเล็บลงไปด้วยความลืมตัวมีอะไรหรืออังฉันคิดว่าผู้หญิงคนนั้นคงไม่ใช่คนธรรมดาหรอกค่ะหลายครั้งที่เจอกันก็เห็นแต่ความน่ากลัวฉันเห็นผู้หญิงกับงูต้องใช่มันแน่ๆมันจะต้องเป็นนางพญางูปีศาจงู เบาๆลูกเดี๋ยวมันได้ยินนะเสียงเตือนจากผู้ใหญ่บุญเลิศดังขึ้นเขารับรู้ว่าอันตรายจากผู้ที่แฝงอยู่ในความมืดย่อมไม่ธรรมดาแน่ๆหากว่าประมาทชีวิตอาจจะไม่รอดกลับไปเวลานั้นทุกคนนิ่งไม่กล้าที่จะเอ่ยสิ่งใดออกมาแม้แต่ลมหายใจก็กลั้นเอาไว้แทบแย่เราจะเอาอย่างไงต่อไปพรานทอง อาชันอดรนทนไม่ไหวต่อความน่ากลัวและกลิ่นคาวเลือดที่ชวนอาเจียนไม่ไหวเขาจึงถามเบาๆจนเกือบกระซิบพรานทองชูคบไฟขึ้นสูงส่องตามส่วนต่างๆของถ้ำรัศมีความสว่างอยู่ในวงแคบๆแต่เป็นที่คร้ามแก่งูร้ายซึ่งบัดนี้พวกมันพากันกลัวจนหัวหดเราจะต้องเดินไปตามเสียงนั่นระวังตัวไว้ด้วยนะใครมีอาวุธอะไรเตรียมพร้อมเอาไว้ด้วยทุกคนเชื่อและปฏิบัติตามราวกับนัดกันเอาไว้ปืนมีดต่างจับกระชับจนแน่นยังไม่ทันที่จะก้าวเท้าต่อไปข้างหน้าด้วยซ้ำอะไรบางอย่างตกลงมาจากซอกหินข้างหน้าเสียงดังตุบพร้อมกับกลิ้งครุกๆแล้วมาหยุดอยู่ตรงปลายเท้าของพรานทองพอดี อังคณาถึงกับหวีดร้องด้วยความกลัวฮะคนตายยังใส่เสื้อผ้าอยู่เลยคุณอรัญหรือเปล่าคะทิพรดาใจหายวาบน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเมื่อเห็นร่างเกร็งแข็งทื่อและปราศจากลมหายใจของชายคนหนึ่งซึ่งนอนคว่ำหน้าเนื้อตัวเต็มไปด้วยร่องรอยการกัดแทะจนเห็นกระดูกขาวโพลนไปจนทั่วตัวเสื้อกางเกงขาดวิ่นเป็นร่องรอยกลวงโบ ร่างนี้เพิ่งตายได้ไม่นานเพราะยังมีเศษเนื้อแห้งติดหน้าแปลกตรงที่ไม่เน่าเปื่อยเหมือนร่างทั่วไป พลิกหน้ามาดูหน่อยสิผมอยากเห็นอรุณเข้ามาใกล้ๆร่ำร้องขอให้พรานทองช่วยพลิกร่างที่ไร้ลมหายใจของชายเคราะห์ร้ายให้นอนหงายขึ้นมาเพราะอยากจะดูว่าใช่บุตรชายของตนหรือไม่ อังคณาได้ยินดังนั้น จึงเอามือปิดตาไว้จนแน่นเธอไม่กล้ามองนอกจากร้องไห้และสะอื้นดังๆต่างจากทิพรดาจ้องมองตลอดเวลาแม้ว่าใบหน้าจะเผือดสีเพราะกลัวว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่เธอรักแล้วกำลังตามหาคุณทิพย์อย่าดูเลยครับพรานทองปรามพร้อมกับร่างหนาใหญ่เข้ามายืนบัง ไม่ให้หญิงสาวมองเห็นใบหน้าของร่างชายไร้ชีวิตทว่าเธอไม่มีความกลัวแต่อย่างใดต่อให้อรัญธรรมตายร่างกายผุพังเหลือแค่เพียงกระดูกไม่กี่ชิ้นเธอก็จะขอกอดเขาด้วยความรักสุดหัวใจ อย่าห้ามทิพย์เลยค่ะทิพย์ขอดูด้วยตาตัวเองว่าใช่อรัญหรือเปล่าในเมื่อเธอต้องการเช่นนั้นพรานทองและอาชันช่วยกันพลิกร่างที่ไร้วิญญาณขึ้นมานอนหงายทันทีที่เห็นทุกคนผงะต่อสภาพสยดสยองใบหน้านั้นไม่มีเนื้อให้รู้ว่าเป็นใครเพราะถูกกัดแทะจนเนื้อหลุดเป็นรูเห็นแค่เพียงคราบเลือดกับกระดูกขาวเท่านั้นคุณพระช่วยทำไมถึงน่ากลัวอย่างนี้นะทิพรดาอุทานด้วยความกลัวดวงตาคู่งามเบิกโพลงน้ำตายังคงคลออยู่โดยรอบมือทั้งสองข้างปิดปากเอาไว้อาชันสำรวจดูสภาพของชายเคราะห์ร้ายและการแต่งกายโดยมีอรุณยืนมองด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเศร้าเขามีความรู้สึกว่าหัวใจแทบแตกสลายต่อสิ่งที่เห็นครู่หนึ่งอาชันก็เงยหน้ามองทุกคนจากเสื้อผ้าที่ใส่คงเป็นพรานที่ออกมาหาของป่าแล้วล่าสัตว์เขาคงถูกงูกัดและลุมแทะเนื้อโอ้ทำไมมันช่างน่ากลัวขนาดนี้นะงูกินคนหรือไง บรรเจิดแสดงอาการหวาดกลัวออกมาอย่างชัดเจนแม้ว่าเป็นผู้ชายแต่เรื่องแบบนี้สยองในความรู้สึกที่สุดเขาไม่อาจที่จะทนเห็นต่อสภาพอันอุจาดตาอีกต่อไปจึงควักเอาผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่คลุมทับใบหน้าชายที่ไร้ชีวิตเอาไว้ก่อนจะนั่งยองๆแล้วพนมมือไหว้ผมต้องขออภัยด้วยนะถ้าหากว่าล่วงเกินร่างกายของคุณทุกคนปฏิบัติตามบรรเจิดโดยพร้อมเพรียงกันจากนั้นก็พากันเดินเข้าไปในถ้ำเสียงสวดคาถาด้วยภาษาแปลกๆดังขึ้นเสียงสูงๆต่ำๆเสียดสยองในความรู้สึกเสียจนเกิดอาการขนลุกไปตามๆกัน อรุณกับทิพรดามีความรู้สึกเหมือนกันคือโล่งอกที่รู้ว่าผู้ที่ไร้ชีวิตเมื่อครู่ไม่ใช่อรัญธรรมและคาดหวังว่าจะเจอเขาในสภาพที่มีชีวิต ปีศาจงูยังคงนั่งท่องคาถาอยู่บนแท่นหินด้วยเสียงสูงๆต่ำๆริมฝีปากเล็กบางเหยียดและขยายจนแทบจะติดชิดกับใบหู ลิ้นยาวสองแฉกยืดออกมาข้างนอกปากแล้วหดเข้าไปเป็นระยะ ใบหน้าเล็กแหลมเต็มไปด้วยเกล็ดงูเรียงซ้อนกันจนน่ากลัวผมยาวแข็งกระด้างนั้นฟูกระจายอย่างไร้ระเบียบตามเนื้อตัวที่โผล่พ้นออกมาจากเสื้อและผ้าถุงเต็มไปด้วยเกล็ดที่น่าเกลียดน่ากลัวพื้นเบื้องล่างเต็มไปด้วยงูใหญ่น้อยมันตีกรอบแล้วล้อมรอบอลันธรรมเอาไว้เขาไม่สามารถที่จะฝ่าคมเขี้ยวพิษออกไปได้เลยเวลาของแกเหลือน้อยแล้วทิศธรรมนางปีศาจงูร้ายหยุดบริกรรมคาถาหันหน้าที่ชวนสะอิดสะเอียนมองมาที่ชายหนุ่มเวลานั้นยังคงนั่งนิ่งไม่แสดงอาการหวาดกลัวแต่อย่างใดมือของเขาลูบคลำที่ตะกรุดเกี้ยวพังพรเอาไว้ตลอดเวลาเชิญเถอะครับถ้าหากว่าสังหารผมจนตายไปแล้วทำให้คุณมีความสุขก็เชิญเลยไม่ต้องมาท้าข้าหรอกนะทิศธรรมถอดตะกรุดออกเดี๋ยวนี้นะมันส่งเสียงบังคับให้เขาถอดตะกรุดออกจากคอแต่ชายหนุ่มยังคงนิ่งไม่ยอมทำตาม นางงูผีมันโกรธสุดขีดบังคับให้หินในถ้ำตกลงมาใกล้ๆแล้วเฉียดศีรษะเข้าไปนิดเดียวชายหนุ่มลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจมือที่จับก้อยตะกรุดพังพรเกี่ยวกระชากออกจากคอทันที เสียงหัวเราะชอบใจดังขึ้นอลันทำใจหายวาบรู้ว่าชะตากรรมของตัวเองคงมีลมหายใจอยู่ได้อีกไม่นาน